ระบายชายเสื้อนะคะ เราสามารถกำหนดลายได้ตามชอบค่ะ ถ้าเราชอบเป็นทรงตรง เราชอบเป็นทรง A เราก็สามารถเพิ่มลายได้ ตอนที่ถักผังลายจะมีลงให้นะคะ หรือตามไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ เว็บไซต์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งสองเก้า อี พี นี้เป็น อี พี เก้า เราจะมาถักเก็บริมระบายชายเสื้อ เวลาเรานับลายนะคะ ลายจะมีอยู่สี่แถว แต่ตอนที่เราเริ่มเราจะเริ่มจากลายที่เป็น double crochet ตัวนี้ ถ้าเรานับแถวนี้เป็นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่เป็นตัว V จะเป็นแถวที่สอง แถวที่เป็นตัวกีบจะเป็นแถวที่สาม แถวที่สี่จะเป็นการถัก double crochet แล้วตรงนี้จะคั่นด้วยโซ่สามนะคะ แถวที่จะทำให้ชายเสื้อมันบานออกก็คือแถวที่หนึ่ง ถ้าเราต้องการถักชุดลายนี้นะคะ หนึ่งถึงสี่ เป็นลายเดิม ถ้าเราถักลายนี้ตรงออกมาไม่ว่าจะเป็นหนึ่งชุด สองชุด สามชุด หรือสี่ชุดนะคะ กีบตัวนี้มันจะขยายออกทำให้ออกมาเป็นทรง A บานออกมานิดเดียวนะคะ ถ้าต้องการให้มันบานเพิ่มให้เราเพิ่มหลัก ตรงนี้จะเขียนให้ดู ถ้าเราเพิ่มหลักจากเดิมในช่องตรงนี้มันจะมีแค่ตัวเดียว ถ้าต้องการให้บานเราก็เพิ่มหลักตรงกลางตรงนี้สองตัว แล้วถ้าขึ้นจุดแรกได้นะคะ ที่เหลือมันจะตามมา หลังจากที่เราเพิ่มหลักตรงนี้เสร็จแล้ว จุดที่ต้องระวังอีกอันนึงก็คือการถักตัว V ถ้าเป็นหลักเดิมลายเดิมก็คือชุดนี้ เวลาขึ้นนะคะ ตัว V ต้องตรงกัน ถ้าตัว V ตรงกันแถวมันจะเรียงออกมา แต่ถ้าเป็นการเพิ่มลาย มันจะเยื้องนิดนึง จุดที่จะขึ้นตัว V ตัวแรก สังเกตหลักนี้ค่ะ หลักที่อยู่ระหว่างกีบที่หนึ่งกับกีบที่สอง ข้างบนก็จะเป็น double crochet ตรงนี้ให้ขึ้นตัว V พอมันขึ้นตัว V เสร็จแล้วโซ่สามมันจะซิงเกิลข้ามไป เวลานับหลักก็จะนับทีละสอง อันนี้สำหรับคนที่ต้องการขยายนะคะ แต่ของต้นแบบจะถักชุดนี้ ถักออกมาตรงๆ เรามาดูวิธีถักค่ะ แถวที่หนึ่งของการถักลายระบายริมนะคะ เราจะใส่ marker เข้าไป จุดที่เริ่มจะเป็นด้านหลังค่ะ ต่อไหมเข้าไปตรง marker เหลือปลายไหมไว้เก็บ คล้องไหมเป็นเลขหกกลับด้าน ดึงห่วงผ่านออกมา แล้วตวัดหัวเข็ม มันจะมีอยู่สองห่วงนะคะ ใช้นิ้วกลางข้างขวากดไว้ เราจะเริ่มงานถักโดยการถัก double crochet ลงไปในช่องโซ่ ถัก double crochet ค่ะ ปกติเวลาเราเริ่ม เราจะใช้มัดเส้นไหมตัวนี้กับงานนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นโซ่ วิธีนี้มันจะล็อกไปในตัว ถ้าเราต้องการเก็บเศษเราก็ปัดมา ถัก double crochet ค่ะ วนรอบ เราดูจังหวะการถักให้ดีนะคะ จำนวนจะต้องไม่ถี่เกินไปแล้วก็ไม่ห่าง ถ้าเราถักถี่เกินไปชายเสื้อเรามันก็จะบาน ถ้าเราถักห่างเกินไปมันก็จะรั้ง ตรงนี้เราสามารถกำหนดเองได้ ในช่องโซ่ ถ้าเป็นโซ่สามเราก็ถักลงไปสองตัว ตรงจุดเชื่อมต่อ เอาแบบพอดีพอดีนะคะ อันนี้บนตัวของลาย เก็บเศษมาด้วย double crochet ธรรมดาค่ะ สาม ขึ้นมาสามนะคะ รวบสอง รวบสองแบบนี้ ลาย F ลายพอหนึ่งคอ double crochet แล้วแต่เราจะเรียก ถักวนรอบ นับจำนวนแล้วจะต้องหารด้วยหกลงตัว เวลาถักดันหัวเข็มยาวๆ จะได้ตัว double crochet ที่มันเท่ากัน เราถักด้วยลายนี้นะคะ วนรอบ งานจะมาจบตรง marker สีแดง แถวที่หนึ่งนะคะ เราจะถักด้วยลาย double crochet วนรอบ มาจบตรงที่เราใส่ marker แทงลงไปหลักแรกค่ะด้านบน ดึงผ่าน เราจะเริ่มตรงนี้นะคะ โซ่หนึ่ง ถัก single crochet ผังลายจะขึ้นให้ตรงซ้ายมือนะคะ โซ่สาม พอถักโซ่สามเสร็จแล้ว ต่อด้วยโซ่สามเป็นโซ่หก แล้วนับข้ามช่องค่ะ ข้ามไปสองตัว ลงตัวที่สาม ถัก single crochet จุดที่เริ่มเริ่มแบบนี้ ตอนจบงานมันจะวนกลับมาเพื่อตรงนี้ขึ้นเป็นคู่นะคะ ลายที่ถักแถวที่สองจะเป็นการถักตัว V หลังจากถัก single crochet เสร็จแล้วชุดที่สองถักแบบนี้ จะเริ่มโดยการถักโซ่สาม พันหัวเข็ม นับค่ะสอง หนึ่ง สอง ลงหลักที่สาม ถัก double crochet โซ่ใช้โซ่สองนะคะ แล้วก็ถัก double crochet ลงไป มันจะเป็นตัว V แบบนี้ ใช้โซ่สาม นับข้ามช่องค่ะ หนึ่ง สอง ลงหลักที่สาม แถวที่หนึ่งสำคัญนะคะ อย่าใกล้กัน แล้วก็อย่าห่างกันเกิน เราสามารถกำหนดได้เลยนะ โซ่สาม ข้ามช่อง หนึ่ง สอง ลงหลักที่สาม นับตัวนี้ให้ดีนะคะ ลายมันจะลงตัวพอดี อันนี้เป็นหลักที่เราถักอยู่ หลักที่หนึ่ง หลักสอง ลงหลักสาม ด้านบนของ double crochet ค่ะ ถักโซ่สอง แล้วเราก็ถัก double crochet ลงไป โซ่ที่เราใช้ด้านข้างเราใช้โซ่สาม ข้ามสอง ลงหลักที่สาม ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลายจะเป็นตัว V ตัว V อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ตรงกลางเนี่ยเป็นโซ่สอง อันนี้เป็นโซ่สาม อันนี้เป็นซิงเกิล ด้านล่างนับทีละสองหลัก แถวที่สองของการถักนะคะ ลายมันจะต้องจบลงตรงคู่มันพอดี เวลาถักให้ระวังนะ มันจะเป็นตัว V แล้วมันก็จะเป็นซิงเกิล ตอนที่เราเริ่มตรงนี้ เราเริ่มด้วยโซ่สาม มันจะแทน double crochet นะคะ จบคู่ ถัก double crochet ลงไปอีกหนึ่งตัว โซ่ที่เราใช้อยู่ตรงนี้เป็นโซ่สอง พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปตรงโซ่สาม ดึงห่วงออกมา เราถักเป็น double crochet นะคะ เพื่อให้มันเหลือช่องแบบนี้ แถวต่อไป เอาหัวเข็มนะคะ ย้อนลงมา ดึงห่วง แล้วรวบ นับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง ลายที่เราจะใช้ถักกีบจะเป็นการถัก triple crochet หรือพอสองคอ ถักโซ่ขึ้นไปอีกสามตัว พันหัวเข็มสองครั้ง พันหัวเข็มสองครั้งสามหลักรวบเข้าด้วยกัน เราจะถักชุดที่สามก่อน ในช่องตรงนี้นะคะ เราจะใส่ลงไปทั้งหมดสามกีบ อันนี้เป็นกีบที่สาม จุดเริ่มต้นจะขึ้นแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถักตามลายค่ะ ลายมันจะถูกคั่นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้ง ข้างในตัว V ตรงนี้จะถักกีบลงไปทั้งหมดสามชุด ชุดละสามตัว เวลาถัก triple crochet พันหัวเข็มสองครั้งใช้นิ้วกลางข้างขวากด แล้วหมุนแบบนี้ค่ะ หมุนโดยการที่สะบัดข้อมือ รวบพร้อมกัน มันจะได้ตัวเรียงออกมาเท่ากันแบบนี้นะ แล้วเราก็คั่นด้วยโซ่สอง ถักลงไปที่เดิมตรงนี้ค่ะ มันจะได้กีบออกมาทั้งหมดสามกีบ กีบตรงนี้จะเหมือนกับตอนที่เราถักตัวเสื้อ เพื่อให้ลายที่เราเล่นตรงนี้นะคะ มันใกล้เคียงกับตัวเสื้อที่เราถัก สอง คั่นด้วยโซ่สองนะ แล้วเราก็ถักกีบชุดที่สามให้ระวังตรงจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ เพราะว่างานที่เราถักอยู่เป็นการถักบนวงกลม พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่สอง ถักชุดที่สามต่อ งานมันจะบานออก ตอนที่เราเริ่มต้นถักนะคะ เราจะเริ่มแค่กลีบนี้กลีบเดียว เราถักวนมา มันจะมาเติมอีกสองกลีบเพื่อให้หน้าตาเหมือนกับชุดอื่น จบงานนะคะ พันหัวเข็มแล้วแทงลงไปตรงจุดรวบค่ะ ดึงห่วงออกมามันจะมีอยู่สามห่วง แล้วเราถักเป็น double crochet แถวต่อไปมันจะเริ่มที่ช่องนี้นะคะ แถวนี้เป็นแถวปรับลายค่ะ รวบตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง สอง สาม แทน double crochet หลักแรก โซ่ที่ใช้คั่นนะคะ จะเป็นโซ่สาม พอเราถักโซ่สามเสร็จแล้วตำแหน่งที่จะลงมันจะลงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็นับใหม่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลงตรงช่วงที่กลีบมันชนกัน ถัก double crochet ลงไป โซ่ที่ใช้คั่นเป็นโซ่สาม double crochet ลงไป โซ่สามนะคะ double crochet pattern แถวนี้ double crochet โซ่สามค่ะ แล้วถักลงไปตามช่วงจังหวะของลาย โซ่สาม จังหวะที่ลงมันจะลงแบบนี้ หนึ่งดอก ถ้านับจำนวนหลักนะคะ มันจะลงหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม ลงสามจุด ถักวนมาแล้วมันจะมาจบที่หลักสุดท้ายตรงนี้ จบงานแถวที่สี่นะคะ หลังจากที่ถักหลักสุดท้ายลงไปที่ช่อง โซ่สามค่ะ แล้วแทงลงไปตรงโซ่สามที่เราเริ่มต้น งานเราจะจบเป็นช่องแบบนี้ ช่องของแถวนี้นะคะ แถวที่สี่จะเป็นการใช้ปรับลายทั้งหมด ทีนี้ถ้าแถวต่อไปถ้าเราต้องการให้งานมันกางออกนะคะ เราจะถักลงไปในช่องตรงนี้ double crochet สองตัว แต่ถ้าเราต้องการให้มันเท่ากับแถวที่ผ่านมา เราถัก double crochet ลงไปแค่ตัวเดียวค่ะ ต้นแบบจะถักเหมือนเดิมอีกแถวหนึ่งนะคะ ถ้ากรณีที่เราต้องการถักชายเสื้อให้เป็นเส้นตรงนะคะ เราถักแบบนี้ มันจะไม่กางออก แล้วลายมันจะเท่ากับชุดที่ผ่านมา ตรงกลางระหว่างโซ่ลงไปแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วเวลาถักลงไปแบบนี้ กลางช่อง แล้วถักลงไปบนหลัก ถักด้วยลายนี้วนรอบ พอเราถักลายนี้วนรอบเสร็จแล้วแถวที่หนึ่ง เวลาถักนะ สำหรับการถักที่จะให้เท่าเดิม ตอนที่เริ่ม แถวต่อไปที่เป็นตัว V มันต้องขึ้นตำแหน่งเดียวกันค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีถักแถวที่เราจะเริ่มถักเป็นแถวลายนะคะ ถ้าแถวนี้นับเป็นแถวที่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูแถวที่สองที่เป็นตัว V แถวที่หนึ่งนะคะ เราจบงานแบบนี้นะ แทงลงไปตรงโซ่สามที่เราเริ่ม แล้วเวลาเราจะเริ่มแถวที่สอง โดยเฉพาะถ้าเราต้องการให้ถักออกมาเป็นลายเดียวกันเป็นเส้นตรงนะคะ ตัว V มันจะต้องขึ้นตำแหน่งตรงกัน แล้วตัว X ต้องขึ้นตำแหน่งตรงกัน ตำแหน่งที่ขึ้นตัว V ดูง่ายๆ มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างหลักสองหลักนี้ ก็คือตัวนี้ อันนี้ตัว V นะคะ พอตัว V เสร็จนับย้อนมาสองตัว หนึ่ง สอง ตัว X จะอยู่ตัวนี้ เราเลื่อนห่วงมาค่ะ เราเลื่อนห่วงมาเพื่อที่จะขึ้นตรงที่เป็นซิงเกิล นับย้อนนะคะ อันนี้วิธีที่หนึ่งนะ วิธีที่สอง ดูไปด้านขวามือ เมื่อกี้เราดูไปด้านซ้าย ด้านซ้ายเราบอกว่าตัว V อยู่ตรงนี้ ตัว V ถัก double crochet สองตัวลงตรงนี้นะคะ แล้วนับย้อน หนึ่ง สอง ซิงเกิลอยู่นี่ แล้วนับ หนึ่ง สอง ตัว V จะอยู่ตรงนี้ เราย้อนได้ วิธีย้อน เอาหัวเข็มค่ะ ย้อนกลับมา พอย้อนกลับมาเสร็จแล้วดึงห่วงเข้ามา แล้วเราถัก มันจะเป็นเหมือนแถวแรกที่เราเริ่ม โซ่สาม ต่อด้วยโซ่สามเป็นโซ่หก แล้วนับสองตัว หนึ่ง สอง ซิงเกิลจะลงตรงนี้ นับสามนะคะ โซ่สามเสร็จแล้ว นับข้ามไปสอง ตัว V จะอยู่ตรงนี้ ลายมันจะอยู่ตรงกันเพราะเรายังไม่ได้เพิ่มหลัก โซ่ตรงกลางเป็นโซ่สอง แล้วเราถักโซ่สาม ซิงเกิลมันจะลงตรงนี้พอดีค่ะ ตรงเส้นนี้นะ อันนี้เป็นวิธีถักกรณีที่เราถักให้ชายเสื้อเป็นเส้นตรงลงมายังไม่บานออก เราจะถักด้วยลายเดิมตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งชุด หลังจากถักชุดนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวพอวนกลับมามันจะมาปิดงานเหมือนกับตอนที่เราถักแถวที่สอง แถวที่สามคือตัวนี้ แถวที่สี่ก็คือลายโป่ง ถักเหมือนเดิมนะคะ เวลาเราถักลายระบายริมนะคะ หนึ่งลาย เวลาเรานับนะ ตอนที่เราเริ่มต้นมันจะมีแค่สามแถวนะคะ อันนี้แถวที่หนึ่ง แถวสอง แล้วก็แถวที่สาม พอเราขึ้นชุดที่สอง มันจะมีอยู่สี่แถว โดยที่มันจะมีอีกแถวหนึ่งที่เป็นการถักตารางค่ะ ตารางจะเป็นการถัก double crochet โซ่สาม แล้วก็ double crochet ชุดที่ถักตารางที่เป็นช่องแบบนี้นะคะ มันจะถักขึ้นมาเพื่อที่จะปรับลายสำหรับการถักชุดต่อไป เวลาถักมันจะถักลงเหมือนกันนะคะ จุดที่มันจะถักลงให้สังเกตมันจะลงตรงเชื่อมต่อระหว่างดอกหนึ่งหลัก ตรงระหว่างกลีบ ตรงระหว่างกลีบ แล้วก็ตรงระหว่างหลัก นั่นแสดงว่าหนึ่งชุดมันจะใช้แค่สาม แล้วแถวที่มันจะเป็นตัวกำหนดว่าจะให้ชายเสื้อมันบานออก มันคือแถวนี้ค่ะ แถวที่หนึ่ง ถ้าเราต้องการให้เสื้อตัวนี้มันออกมาเป็นทรงตรงนะคะ แล้วไม่บานมาก ให้เราถัก double crochet ลงไปในช่องนะคะตัวเดียว เวลาถักมันจะถักแบบนี้ ถักลงไปด้านบนหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ถัก double crochet ลงไปในช่องหนึ่งตัว แต่ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันบานออกเป็นทรง A หรือต้องการความพลิ้ว แถวนี้ค่ะ เป็นแถวกำหนด ถ้าถักแบบนี้ สังเกตตัวนี้นะ double crochet ตัวเดียวลงไปในช่องโซ่ ลายมันจะต้องตรงกัน ของต้นแบบจะยังถักลายชุดเดิมแบบนี้นะคะ ออกมาทั้งหมดสามชุด คุณจะถักกี่ชุดก็ได้ ตรงนี้ให้ลองถักชุดแรกดูก่อน ว่าถักชุดแรกเสร็จแล้วเนี่ยมันบานออกไหม ถ้ามันบานออกอยู่แล้วนะคะ ถักขึ้นไปอีกสองชุด แล้วจบสุดท้ายโดยการบานออกหรือตรงก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา เราสามารถปรับได้ทั้งหมด ถ้าเราต้องการให้มันบานออก เราก็เพิ่มข้างในตรงนี้ เป็น double crochet สองตัว ลายถักมันก็จะเป็น double crochet หนึ่งตัว แล้วใส่ลงไปในช่องตรงนี้สองตัว แล้วตรงนี้หนึ่งตัว ใส่ในช่องสองตัว แต่ถ้าต้องการให้มันเป็นลายเดิม ถักแค่ตัวเดียว แถวนี้นะคะเป็นแถวที่ต้องระวัง และอีกแถวหนึ่งก็คือการขึ้นลายแถวต่อไปที่เป็นตัว V ถ้าเราต้องการให้ลายตรงกัน เราต้องนับช่องให้ดีค่ะ ความยาวของระบายชายเสื้อเราจะถักกี่แถวก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่ความชอบ ดึงแบบนี้ จบงานโดยการดึงผ่านนะ ทีนี้เวลาเรามาดู อ่า เราจะดูลาย เราบอกว่าเราจะเอาลายเดิม วิธีถักลายเดิม ตัวที่เป็นตัว V นะคะ หรือ double crochet คั่นด้วยโซ่สาม double crochet มันจะต้องขึ้นที่เดียวกันค่ะ ลายมันถึงจะตรง เราก็มาดู ตอนที่เราจบ เราจบด้วยลายที่มันอยู่ตัวริม ถ้าเราต้องการให้มันอยู่ตรงกลาง ทำได้สองวิธี เลื่อนห่วงมา หรือย้อน การย้อนเรานับห่วงให้ดีนะคะ เราจะเริ่มที่กลางห่วงนี้เพื่อให้ดอกมันตรงกับข้างล่าง เวลาย้อนเราก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วเอาหัวเข็มเรานะ ย้อนกลับมา ดึงห่วงขึ้นมา แล้วเราถัก รวบตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง ถักสอง สาม แบบนี้นะคะ พอเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วมันจะแทน double crochet นะ ตอนนี้เราถักตัว V อยู่ ต่อไปก็เป็นโซ่สาม จุดที่มันจะลง single crochet มันจะตรงกับตัวนี้พอดี นี่จุดสังเกตนะคะ แล้วก็โซ่สาม มันจะลงตรงกลาง ถ้าเราถักถูกนะ ลายเราจะลงช่วงจังหวะแบบนี้พอดี ระบายของชายเสื้อตรงนี้นะคะ เราสามารถถักได้ตามชอบเลยนะ ถ้าต้องการให้มันออกมาเป็นลายเดียวกันตั้งแต่เริ่มต้น เราก็สามารถถักแถวที่หนึ่งกับแถวที่สี่ วนกี่รอบก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวที่อยู่ชุดแรกตรงนี้นะคะ มันจะขยายลายออกมาอยู่แล้ว ตัวกีบสามกีบตัวนี้นะคะ มันจะดันให้งานมันบานออกมา ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันบานกว่านี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มได้ หลักที่จะเพิ่มที่บอกไปก็คือมันจะอยู่ตรงที่แถวที่ถ้าเรานับนะคะ ถ้าเรานับช่องว่างตรงนี้เป็นแถวที่หนึ่ง แถวที่สองตรงนี้ค่ะ ที่เป็นการถัก double crochet ตรงนี้ เราจะเพิ่มหลักลงไป จากหนึ่งหลักเป็นสองหลัก จำนวนของ double crochet ตรงนี้มันเพิ่มขึ้น เราก็สามารถถักลายชุดต่อไป ได้มากกว่าอันเดิมนะคะ วิธีนับจะนับเหมือนเดิม แต่ลายมันจะได้มากกว่า และลายจะไม่ตรงถ้าเราถักให้มันบานออก ของต้นแบบถักด้วยลายเดิมออกมาทั้งหมดสี่ชุด งานมันจะกางออกมา ทีนี้พอความยาวเราได้ ตามต้องการเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราจบงาน เราเลือกจบได้เลยนะคะ เราจะจบด้วยแถวที่เป็นกลีบดอกก็ได้ หรือเราจะเลือกจบโดยการที่เป็นแถวทึบก็ได้ ต้นแบบจะจบโดยการที่ถักเป็นแถวทึบ แทงลงไปตรงโซ่สามดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วถักโซ่หนึ่งตัดไหมเส้นนี้ เราดึงนะคะ ล็อก แล้วใช้เข็มปัก cross stitch เก็บเศษ ตรงไหนที่มีเศษไหมเก็บให้หมดนะคะ ทั้งตัวเลย เอาหัวเข็มนะคะ แทงแล้วก็ดึงให้ไหมมันหายลงไปในช่อง วิธีเก็บเศษโดยการที่คุณใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ งานจะเนียนกว่าการที่คุณเก็บด้วยเข็มโครเชต์นะ แล้วเราก็ซ่อนไปตามลาย แล้วล็อกก่อนนะคะ ล็อกหนึ่งครั้ง ซ่อนไหมได้เลย หัวเข็มมันจะสามารถดันได้ แต่ถ้าเราใช้โครเชต์เราต้องควักนำทางนะคะ อี พี ต่อไปเราจะมาเก็บริมแขนค่ะ หลังจากที่เราถักหน้าตาของชายเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ ผังลายทั้งหมดนะคะ ลำดับการถักช่องทางติดต่อติดตาม คุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นการเก็บริมแขนค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ